ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นกำหนดนะครับที่หลวงตาจันทร์นะครับเจ้าอาวาสวัดป่าหลวงตาบัวที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็คือตามกำหนดเนี่ยจะออกมาแถลงข่าวนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่มีการกล่าวหาว่าทางวัดไปเกี่ยวข้องกับขบวนการค้าสัตว์ป่า
ค่ะ
หลังจากมีการไปพบซากลูกเสือจำนวนมากภายในวัดนะครับหลังจากที่เจ้าที่เองเขาไปขนย้ายเสือโคร่ง137
ค่ะ
ตัวออกจากวัดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาปรากฏว่าวันนี้หลวงตาจันทร์นี้ปรากฏตัวจริงแต่ไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนฮะ
ค่ะ ค่ะคือมาแล้วใช่ไหมคะเพราะว่านัดกับสื่อมวลชนเอาไว้นะคะเพราะหลายคนถามคำถามว่าตั้งแต่วันที่เกิดเรื่องหลวงตาจันทร์ที่เป็นเจ้าอาวาสหายไปไหนแล้วก็ต้องหาคนรับผิดชอบกับเสือของกลางรวมถึงอวัยวะซากลูกเสือต่างๆที่ไปเจอในวัดด้วย
มาแล้วฮะ ครับ ใช่ครับเพราะว่าหลายฝ่ายเองก็ มองว่าอันนี้จะไปเกี่ยวข้องกับขบวนการค้าสัตว์ป่าหรือเปล่านะครับซึ่งทางตัวแทนของทางวัดเองก็ออกมายืนยันอีกครั้งนะครับบอกว่าทางวัดนั้นไม่เกี่ยวข้องกับกระบวนการค้าสัตว์ป่านะครับแล้วก็ทุกอย่างนั้นก็ทำตามกฎหมายเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับเมื่อถึงเวลานัดนะครับหลวงตาจันทร์นะครับซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าหลวงตาบัวนะครับก็คือออกมาปรากฏตัวจริงๆ
ค่ะ
เมื่อวานขออภัยครับช่วงเช้าวันนี้นะครับก็มีบรรดาผู้สื่อข่าวนะครับทั้งจากในประเทศต่างประเทศก็ไปรอทำข่าวกันจำนวนมากอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นะครับหลวงตาจันเนี่ยนั่งรถกอล์ฟออกมาให้อาหารสัตว์แล้วก็นั่งรถกลับเข้าไปนะครับโดยบอกว่าไม่สบายขณะที่ลูกศิษย์วัดนะครับบอกว่าหลวงตาจันนั้นป่วยเป็นโรคหัวใจก็ไม่สะดวกที่จะแถลงข่าวครับ
ค่ะแล้วก็คนที่ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนในวันนี้เป็นตัวแทนของวัดป่าหลวงตาบัวนะคะคือคุณสิริหวังบุญเกิดค่ะก็แถลงข่าวแทนหลวงตาจันก็บอกว่าคือหลังจากที่เกิดเรื่องข่าวที่ออกมาทุกวันทุกวันก็ทำให้คนมองภาพวัดป่าหลวงตาบัวเปรียบเสมือนเป็นสถานที่ซ่องสุมเป็นสถานที่ลักลอบค้าสัตว์ป่าคือบางคนก็มองว่าวัดนี้เนี่ยจะเป็นสถานที่ที่พักรอการส่งออกเสือข้ามชาติหรือเปล่าคะเรื่องนี้ก็มีการชี้แจงถึงประเด็นนี้นะคะว่าอาจจะมีเรื่องของการเมืองเข้ามาแทรกแซงแล้วก็ยืนยันว่าหลวงตาจันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะว่าตัวท่านไม่ใช่ผู้บริหารแต่ว่ามีบุคคลเข้ามาบริหารแทนในช่วงที่ผ่านมาแต่ว่าตัวของหลวงตาจันเนี่ยยังเป็นเจ้าอาวาสคนปัจจุบันอยู่นี่ก็เลยเป็นการตั้งคำถามที่เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนี้มันเกิดมาหลายปีที่ผ่านมาแล้วทางฝั่งกรมอุทยานแห่งชาติก็นำเสือมาให้ทางวัดดูแลถามว่าทำไมจำนวนของเสือถึงมีการขยายพันธุ์มากขนาดนี้ มันก็เลยเกิดมีการผสมพันธุ์มีลูกออกมาตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาค่ะก็เลยทำให้มีจำนวนของเสือที่อยู่ในความดูแลของวัดเนี่ยเยอะแล้วเรื่องของเสือ3ตัวที่หายไป แล้วก็ไปเจอหลักฐานที่เป็นเอกสารเหมือนกับเป็นข้อตกลงนะคะแลกเปลี่ยนเสือของทางวัดกับทางฝั่งลาวเรื่องนี้ทางวัดก็ชี้แจงว่า ที่ผ่านมามีกระบวนการทำให้เสือหายไป3ตัวตรงนี้เนี่ยต้องมีหน่วยงานไปติดตามหรือว่าไปจับกลุ่มอดีตสัตวแพทย์ของวัดคนที่มาฝังไมโครชิปให้เสือตัวนี้ด้วย
ใช่ครับแล้วคุณสิริยังบอกด้วยนะครับว่าเสือก็เป็นสัตว์สงวนเปรียบเสมือนสมบัติของชาติการที่เอาหมายค้นเข้ามาใช้ที่วัดนะครับอันนี้ก็เหมือนกับมาค้นสมบัติของตัวเองคดีนี้ถือว่าเป็นคดีแพ่งแต่กลับนำกำลังเจ้าหน้าที่นะครับมาบังคับมายึดเสือเชื่อว่าเรื่องนี้น่าจะมีเรื่องของการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องต้องที่จะทำลายทางวัดนะครับแล้วก็นำเสือไปยังสถานที่จัดแสดงใหม่ด้วยครับ
ส่วนที่มีข่าวนะคะว่าวัดเป็นต้นทางของเส้นทางค้าเสือนะคะตัวแทนของวัดป่าหลวงตาบัวก็ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงค่ะลองฟังคำชี้แจงของตัวแทนวัดป่าหลวงตาบัวค่ะ
ทางวัดเองวัดเสือเนี้ย ทุกวันนี้ข่าวที่ออกมา มันเปรียบเสมือนซ่องโจรไปละ ไม่ได้เป็นวัดไปละเป็นสถานที่ค้าสัตว์ป่า ผมต้องกราบเรียนต่อสื่อมวลชนทั้งหลายนะครับว่าที่นี่ไม่ใช่อย่างข่าวที่เป็น กราบเรียนอย่างนี้นะครับว่าวันนี้เนี่ยมันมีการเมืองที่เข้ามาแทรกในตรงนี้ ถามว่าการเมืองยังไงข่าวที่ออกมาเนี่ย การกระทำตรงนี้มันเหมือนกับมีความผิดที่มากมาย ข่าวที่ไปลงนั้นลงไปที่พระอาจารย์ทั้งหมด แต่การกระทำนั้นพระอาจารย์ท่านไม่ได้เป็นผู้บริหารที่นี่ มันมีคนที่บริหารที่นี่ แต่ พยายามที่จะไปลงโทษลงทันกับพระอาจารย์
ครับคุณสิริเองนะครับก็ยังชี้แจงด้วยนะครับอย่างที่คุณสุชาดาบอกไว้นะครับว่ามีข่าวมาบอกว่าทางวัดเนี่ยเป็นเสมือนต้นทางนะครับการค้าเสือคุณสิริบอกว่าไม่เป็นความจริงเป็นการกล่าวหากันลอยๆส่วนเรื่องตะกรุดนะครับของขลังที่ทำจากชิ้นส่วนเสือยืนยันทางวัดไม่รู้เรื่องแต่เป็นเจ้าหน้าที่วัด2คนที่ทำตะกรุดขึ้นมาเองแล้วก็นำไปซ่อนไว้ในกุฏิพระและเมื่อต้องการหนีความผิดนะครับก็เลยนำขึ้นรถกระบะออกไปแล้วก็ให้พระนั่งตามไปด้วยนะครับคิดว่าจะไม่โดนค้นส่วนเรื่องของหนังเสือการดองเสือที่มีการทำสัญญากับต่างประเทศนั้นนะครับเรื่องนี้ก็คงต้องไปถามสัตวแพทย์ที่เข้ามาดูแลเสือเพราะว่าคนธรรมดาเองถ้าไม่ใช่หมอก็คงจะดองสัตว์ไม่ได้ตรงนั้นถือว่าเป็นสถานพยาบาลคนนอกไม่สามารถที่จะเข้าไปได้อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นการชี้แจงล่าสุดนะครับจากทางตัวแทนวัดครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นครั้งแรกด้วยนะคะที่ได้ฟังจากปากของทางฝั่งวัดเองค่ะสรุปแล้วก็คือวัดเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่เป็นเรื่องของสัตวแพทย์เดี๋ยวคงต้องรอตำรวจไปรวบรวมพยานหลักฐานนะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับขบวนการค้าเสือข้ามชาติจริงไหมแล้ว
ครับ
วัดพระที่อยู่ในวัดเนี่ยมีใครบ้างที่เกี่ยวโยงกับเหตุการณ์นี้
ใช่ครับก็ถือว่ายังเป็นประเด็นใหญ่นะครับNOW26ของเราก็ยังคงเกาะติดในเรื่องนี้นะครับ